สวัสดีค่ะ ยายนิวแคนาดา เอฟ ซี วันนี้มีเรื่องมาเล่าเรื่องอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะบอกถึงน้องคอปเตอร์ อย่าไปด่ามาน้องสิขึ้นวงใดก็แล้วแต่น้อง ก่อนจะไปฟังก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำในเด้อจ้า โอเคเนาะจ้าไปฟังกันเลยจ้า
ขึ้นมาไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราให้น้องไปเรื่อยให้น้องไปหาประสบการณ์เพราะตรงนั้นบอกอนานี่ให้เขาไปซะคืออย่างเหมือนแรกนี่น้องคอปเตอร์ไปขึ้นอ่ะรับเชิญของสาวเพื่อนแพรพี่โจเขาโทรมาพี่โจเขาโทรมาโทรมาแจ้งแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไปพลักการหรืออะไรถึงเอาไปพลักการมันก็มีสิทธิ์ไปเพราะว่าก็คือบอกแล้วว่าให้น้องไปโลดไปหาเงินหาข้ามไปตามสบายไป เอาไว้แบบว่า หาประสบการณ์ดีๆเพราะน้องชอบหมอน้องหมอลำแต่อย่างใดหนึ่งคือพี่โจโยมเรียนหนักเกโทรบอกแล้วว่าน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคจะไปขึ้นรับเชิญวงแกตอนเย็นที่สาวในเพื่อนแพงเออขนาดก็เลย จบเสียงโอเคบอก บอก
แต่เพลงนี้จะไม่เข้าใช่ไหมเพลง
เข้าไหม ฝรั่งฝรั่ง เออนั่นแหละก็เลยก็เลยอยากจะบอกว่า ไม่ต้องไปตั้งกระทู้อะไรบ้างให้เขาเรื่องอะไรให้ให้เขาไป เพราะว่าน้องกับทางค่ายรู้เรื่องกันแล้วแค่นั้นแล้ว พานแล้วน้องเสียช่วงไหนให้น้องไป ผมมีสิทธิ์ที่จะไปว่าเขาเศร้าเศร้าเบาเศร้าบาอันนั้นอันนี้นะให้น้องไปทำมาหากิน ให้น้องไปเดินทางของเส้นน้องแต่ว่าน้องก็ยังเรียนหนังสืออยู่อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นน้ำหมอน้ำบาเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาเศร้าเขาจะไปเรียนภาษาพี่น้องเราไม่เอา โตเกียวมิวสิกขึ้นปฐมบันเทิงศิลป์อยากเบิ่งปฐมเบิ่งปฐมอยากเบิ่งสาวหน่อยกับอยากเบิ่งทั้งสองกับซื้อสองกลุ่มเออเพราะทุกคนคือเป็นแก๊งเดียวกันแก๊งหมอลำคือเป็นแก๊งวงการเดียวกันรักกันพี่น้อง เมื่อสว่างกันซุมือ พี่โจเขาผมก็เป็น
บอสบิ๊กเว้าแบบนี้เราก็ดีใจนำน้องคอปเตอร์เนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า เอฟ ซี ว่าจังใดก็คอมเมนต์มาเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย